ในสุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 7 บอกว่าคนชอบธรรมดำเนินในความซื่อสัตย์ของตนลูกหลานของเขาที่เกิดตามมาก็เป็นสุขคนชอบธรรมที่ดำเนินในความสัตย์ซื่อหรือในการเชื่อฟังพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าลูกหลานของเขาจะได้รับพระพรหมายความว่าอย่างนี้ใครก็ตามที่เชื่อฟังพระเจ้าตัวเขาเองจะได้พรแต่ไม่ใช่แค่ตัวเขาเองลูกของเขาจะได้รับพรเพราะเขาเชื่อฟังพระเจ้าและไม่ใช่แค่ลูกของเขาหลานของเขาก็จะได้รับพรเพราะเชื่อฟังพระเจ้าเหมือนที่พระเจ้าสัญญาไว้บอกว่าพระองค์จะอวยพรคนที่รักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า 1,000 ชั่วอายุคนลูกหลานเหลนโหลนต่อไปก็จะได้รับพระพรไปเรื่อยๆหมายความว่าใครก็ตามที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าโดยการเชื่อฟังพระเจ้านั้นเขาจะได้รับพรทั้ง ตัวเขาเองและลูกหลานของเขาจะได้รับพรสุภาษิตบทที่ 4 ข้อที่ 26 กล่าวว่าจงทิ้งวาจาคดๆเสียและให้คำพูดเลี้ยวลดห่างไปจากเจ้าให้ดวงตาของเจ้าเพ่งมองไปข้างหน้าและให้การจ้องของเจ้าตรงไปข้างหน้าเจ้าจงทำหนทางของเจ้าแห่งเท้าของเจ้าให้ราบแล้วทางทั้งสิ้นของเจ้าจะมั่นคงหมายความว่าจงทิ้งความโกหกความ คดเคี้ยวเสียแต่ว่าทำทางให้ราบหมายถึงว่าไปทำทางให้ซื่อสัตย์สัตย์จริงสัตย์ซื่อแล้วอะไรจะเกิดขึ้นแล้วทางของเจ้าทั้งสิ้นจะมั่นคงหมายความว่าถ้าเราเดินในความซื่อสัตย์ในความสัตย์ซื่อหนทางของเราจะมั่นคงจะปลอดภัยสุภาษิตบทสดุดีบทที่37ข้อที่26พูดทำนองเดียวกันในสดุดีบทที่37ข้อที่26ข้อที่25บอกว่าข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้แก่แล้วแต่ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งหรือลูกหลานของเขาเป็นขอทานเขาใจกว้างขวางและให้ยืมเสมอและพงศ์พันธุ์ของเขาก็ได้รับพรเป็นกติกาในพระคัมภีร์ปรากฏครั้งแล้วครั้งเล่าในพระคัมภีร์ก็คือว่าใครก็ตามรักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเดินในทางสัตย์ซื่อตัวเขาจะมั่นคงทางเขาจะราบปลอดภัยและมั่นคงปลอดภัยขณะเดียวกันลูกของเขาหลานของเขาพงศ์พันธุ์ของเขาจะได้รับพระพร อย่างข้อที่ 2-3 ข้อที่อ่านไปพูดเป็นทิศทางเดียวกันเป็นเสียงเดียวกันก็คือว่า ถ้าเราอยู่ในทางพระเจ้า พระเจ้าจะอวยพรทั้งตัวเราแล้วก็ลูกหลานของเราด้วยหมายความว่ายังไงหมายความว่าลูกหลานจะได้รับผลกระทบจากการกระทำของพ่อแม่สังเกตไหมว่าคนที่พ่อติดเหล้าเนี่ย ลูกเกลียดมากพ่อติดเหล้าแล้วก็เมาตบแม่เตะแม่ทุกวันเลยเกลียดมากโตขึ้นฉันจะไม่กินเหล้าเด็ดขาดพอโตขึ้นมาคนนั้นก็ติดเหล้าเหมือนพ่อเลยเคยเจอไหม เคยเจอบางคนไหมที่แม่ติดการพนันแล้วก็เสียเงินมากมายแกก็เกลียดมากแม่เนี่ยติดการพนันแต่พอเขาโตขึ้นมาเขาก็ติดการพนันเหมือนกับแม่ การกระทำของพ่อแม่ จะมีอิทธิพลแล้วก็มีผลต่อลูก ในทางตรงกันข้ามหากพ่อแม่รักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าพ่อแม่จะได้รับพรและพรนั้นเนี่ยจะเป็นมรดกสืบทอดไปยังลูกหลานของเขา ตามคำสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่า พงศ์พันธุ์ของเขาจะได้รับพระพรแต่ปัญหาก็คือว่า จาก สุภาษิตบทที่20ข้อที่6บอกว่า แต่จะหาคนสัตย์ซื่อพบได้ที่ไหน คือในข้อที่7บอกว่า ใครก็ตามที่สัตย์ซื่อเนี่ยลูกหลานของเขาจะได้รับพระพร แต่ปรากฏว่าจะหาคนซื่อสัตย์สัตย์ซื่อได้ที่ไหนในข้อที่6บอกไม่มีเราจะทำยังไงดีดังนั้นลูกหลานของเราจะรับพรได้อย่างไรสำหรับมนุษย์เนี่ยไว้ใจไม่ได้สำหรับมนุษย์เนี่ยหาความซื่อสัตย์จริงใจไม่ได้แม้กระทั่งต่อพระเจ้า แต่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ตายแทนความผิดบาปของมนุษย์พระองค์รับเอาความผิดบาปของมนุษย์ไปและพระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในจิตใจของมนุษย์เพื่อช่วยให้มนุษย์สามารถทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวของพวกเราเนี่ยจะช่วยเราทำให้เราสามารถที่จะซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าทำสิ่งที่ถูกต้องกับพระเจ้าได้ดังนั้นเพียงแต่เราร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกหลานของเราจะได้รับพระพรเพราะเราจะเดินตามในทางของพระเจ้าแต่ถ้าวันใดเราคิดอยากจะทำด้วยตัวเองกลับมาระลึกถึงสุภาษิตบทที่20ข้อที่6ไม่มีปัญญาเราไม่มีทางเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมด้วยการกระทำของเราเองได้แต่มันเกิดจากการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราและเมื่อเราร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทางของเราจะมั่นคง ลูกหลานของเราจะได้รับพร แต่เมื่อวันนี้เราร่วมมือก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้เราจะร่วมมือด้วยมีคริสเตียนจำนวนไม่น้อยเมื่อวานเขาเคยพึ่งพาพระเจ้าแต่วันนี้เขาทิ้งแล้วเขาก็พึ่งตัวเองเขาทำด้วยวิธีของตัวเองเขาพยายามเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นคนที่ดีด้วยกำลังของตัวเขาเองจึงไม่สำเร็จเพราะว่าสุภาษิตบทที่20ข้อที่6หาไม่เจอไม่มีมนุษย์ไม่มีปัญญาทำเองได้แต่พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ทรงสัตย์ซื่อดังนั้นถ้าเราร่วมมือกับพระเจ้าพระเจ้าจะทำให้เราเป็นคนเช่นนั้นคนที่มีคุณสมบัติทำให้ตัวเองและลูกหลานได้รับพระพรได้